เอาละจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวบี้กำลังจะพาเพื่อนๆออกไปเที่ยวกันนะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้นะ เราก็เดินทางออกจากบ้านแล้วนะคะ เราเอารถคันเก่าคันนี้นะคะ เอาออกมาขับเล่นนะคะ เอามาลอง test ดูนะว่ามันโอเคไหม มันจะดับไหมอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ก็มีโทนี่แล้วก็แฟนบีนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่ เวียดเฮาส์ซุมรักคลินิก <laughs> นะคะ มันก็ไม่ได้แย่นะคะ ก็โอเคอยู่นะเพื่อนๆ มันก็กว้างขวางนั่งสบายดีนะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะบีก็มาอยู่ที่ร้านอาหารนะคะเมืองนี้เขาจะมีชื่อว่าเวียดเฮาส์ซุมรักคลินิกนะคะ นี่นะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาโทนี่นะคะเดินสักหน่อยนะคะ
Rauf. Ich auch pinkeln und dann zurück.
วันนี้เราไม่ได้เอาไอ้นี่มา
Muss das noch.
อะไรเนอะเฟอร์โทนี่ไลเนอะนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเขาไปฉี่ก่อนนะคะ อากาศก็อึมครึม เพราะว่าฝนมันเหมือนทำท่าจะตกนะคะ แต่ก็อากาศดีนะ <laughs> เป็นเมืองธรรมชาตินะคะ ดูอุนตะโทนี่โอเค
Ja.
<laughs> นี่นะคะ เป็นเมืองท่ามกลางธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ
Am Buben. Und meine Schwiegertochter und den sind Buben mit ihr. Zu fünft und dann Schwiegervater auch. Das Geld, 120 Euro.
อันนี้เป็นอาหารนะคะที่บีสั่งมานะ ก็จะมีสลัดมันฝรั่ง
Nein, das ist die Zeit. Aber sie wissen nicht gesalzen.
แล้วก็
Das
พินเซ
Also, kochen wir ohne Salz
อันนี้ส แตนพินเซนะคะผึ้งหวานนะคะ
Ja, freilich, freilich, Aber das ist bei
Bitte schön, heiß, gell, Teller heiß.
Dankeschön.
Dankeschön โอ้
Ja.
โอ้ sehr schön ว้าน้องอัน
Schaut gut aus.
Ja.
อันนี้เป็นอาหารที่แฟนบีสั่งนะคะ น่ากินมาก
Kümmelbraten.
คือเมน
Bauchfleisch.
อ่าฮะคือเมนบราเทนนะคะ ก็
Das kriegst du, weil wir einen Fokus davon haben.
Aha.
Gut.
Sehr gut.
Das ist sowieso gut.
Ja. Das ist im Alter geht einiges nicht mehr ganz einfach. Das ist ja, das stimmt was total. Ja, früher sind da 20 Franken gegangen, das geht schon lange nicht mehr. Auf die Nacht und von wenn ich 8 auf die Nacht, ne? Sind manchmal 20 Jahre gegangen. Ne? Und das Auto stehen lassen.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาที่ร้านอาหารนะ เราก็จะมาเก็บเห็ดนะคะ บีมาขอซื้อเห็ดพี่เขานะคะ วันนี้นะ ดูสิ มีแต่อ่อนๆ พี่แกบอกว่าหยิบไปเลยหยิบไปเลยนะคะ เราก็จะมาเลือกเห็ดนะคะ มีแต่เห็ดอ่อนๆนะเพื่อนๆ บีเอาไปไม่เยอะนะคะ เพราะว่าอยู่คนเดียวเนาะ กินคนเดียว พี่เจ้าของร้านคนไทยนะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็คนที่ทำอาหารข้างในก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นคนไทยทั้งหมดเลยนะ คนไทยทั้งแก๊งเลย <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบีก็มาที่เวียดเฮาส์สุมรักคลินิกนะเพื่อนๆ บีมาหาเห็ดนะคะ เรามาเก็บอยู่ที่ร้านอาหารนะคะอาโซหมาฉันนี่แหละ โทนี่คอมเฮียปัว
เขาเอาคอยไปตั้งให้ก่อน
หันหลังค่ะ หันหลังเลย พี่คนไทยที่เขาเป็นเจ้าของร้านค่ะ เขาชอบเก็บเห็ดมากๆนะ เขาก็ไปเก็บเห็ดมาได้เยอะเลยนะคะ แล้วเขาก็ให้ลูกน้องเขาอะชวนบี ออกไปทำคอนเทนต์เก็บเห็ดข้างนอกค่ะ อ้าวยังไม่ถ่าย
บงผัวเจ้าไทย <laughs> ลงคอนเทนต์เจ้าไทยซุ้มข่อยลงคอนเทนต์
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย สวยมาก สวยมาก เป็นไงคะเพื่อนๆ สวยมากเลยนะ มานี่ลูก นี่นะคะ ร้านอาหารเวียดเฮาส์ซุมรักคลินิกนะคะ เป็นร้านอาหารที่คนไทยเป็นเจ้าของค่ะ โทนี่คอม ดูนะเพื่อนๆ รถตู้เรานะคะ เป็นรถตู้เก่าๆนะคะ ขับมาเล่นขับมาถึงนะจ๊ะ
Hast du es jetzt?
เหรอ
Gut ist. Tschüss, Baba.
จูสบ๊ายบาย <laughs>
Pfiat euch.
ไปจ้ากลับบ้านกันจ้าเพื่อนๆ โทนี่ก็เมียก็เฮียก็เฮียโอ้ โทนี่ ไปจ้ะ <laughs> อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ <laughs> ซื้อมาจากร้านอาหารพี่เขาไปหามานะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะบีก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของเมืองเวียดเฮาส์ซุมรักครูนิกนะคะ Ich bin da ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ พวกเราก็พากันนะคะ ทานอาหารแล้วก็ พากันท่องเที่ยวเสร็จแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้านกันค่ะ วันนี้บีก็มาหาเห็ดที่ร้านอาหารนะคะ พี่เขาแบ่งขายให้นะ เพราะว่า เขามีเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่บ้านนะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือที่เรา ปรับปรุงนะคะ ก็คือให้พื้นมันเหมือนกันกับ ในบ้านนะคะ แล้วก็แฟนบีเอาหน้าต่างออกนะคะ ก็ใช้แผ่น ใช้กระจกนะคะ แทนตัวนี้กำลังลอกออกกระจกเทียมอ่ะเพื่อนๆที่มัน เนี่ยค่ะ
Ist innen auch noch eine Folie, ne?
ข้างในมันก็จะมี พลาสติกอีกนะคะ ก็จะลอกตรงนี้ออกใช่ไหม แล้วก็ลอกข้างในมันก็จะใสนะคะ ก็นี่นะคะ วันนี้ก็ ปรับปรุงนะคะ เปลี่ยนกระจกเปลี่ยนอะไรนะคะ แล้วก็วันนี้ตอนเช้าเนาะก็มีรถนะคะเขามาตัดหญ้าให้พวกเรานะ ก็เลยตัดแบบว่า เรียบเลยนะคะ วันนี้นะคะเราไปที่ร้านอาหารนะคะ ที่มีคนไทยเนาะเขาเป็นเจ้าของร้านนะคะ <laughs> พี่เขาไปเก็บเห็ดค่ะ บีก็ไปเก็บเห็ดเหมือนกันจ้ะเพื่อนๆ บีไปเก็บเห็ดมาจากร้านอาหาร <laughs> นี่นะคะ แบบว่าเยอะมากเลยนะ บีขอซื้อพี่เขามานะคะ เป็นไงเพื่อนๆ เต็มเลย โอเค นี่ค่ะ เห็ดจ้า เห็ดจ้า เห็ด ไม่ได้ไปเก็บนะคะ ไปซื้อมา <laughs> เยอะมากๆเลยนะคะ ไปที่ร้านอาหารนะคะ